สวัสดีค่ะ เด็กๆคะวันนี้มาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะแน่แน่แน่เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพาเด็กไปดูนิทานกันนะคะ นิทานนี้จะเกี่ยวกับอะไร เด็กๆต้องตั้งใจดูและสังเกตดูนะคะว่าในนิทานเกิดอะไรขึ้น ซึ่งนิทานเรื่องนี้มีชื่อว่าเด็กเลี้ยงแกะใครเคยได้ดูได้ฟังแล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ
จ้อยจ้อย
ครับครับครับแม่
กินข้าวหรือยังลูก
กินแล้วครับ
เออดีนะถ้ากินเสร็จแล้วก็เอาแกะไปเลี้ยงนะ
ครับครับครับ
ไปดูแลแกะให้ดีๆล่ะอย่าทะเลทลายอย่าขี้เกียจ
ครับรู้แล้วครับ
เออไป
โอ้ยพาแกะไปเลี้ยงดีกว่า ไปไปไปกินยาเดินทางขาทางหน่อย ไปไปกินยากินยา ตามสบายเลยกินให้อิ่มๆนะ เออ เออ เบื่อจังเลยว่าไม่รู้จะทำอะไรดี โอ้ นึกออกแล้วไปแกล้งมาทางนี้เจ้าจะไปกินทางนู้นย่าไม่มี โอ๊ยไม่มีอะไรทำ เอ๊ะทำอะไรดีเนาะกินไปกินไป อ๋อนึกออกแล้วไปแกล้งชาวบ้านแกล้งคุณลุงคุณป้าดีกว่า เจ้าแก่กินหญ้าไปนะเดี๋ยวข้ามาไปละ ลุงลุงป้าป้าจ๋าลุงป้าจ๋า
มีอะไรมีอะไรลูกมีอะไร
มีอะไรมีอะไร
ช่วยหนูหน่อยหมาป่ามากินแกะหนูแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหนหมาป่าอยู่ไหนไป
เอาไปไปไปเร็วไปไปพวกเราไปไป
อยู่ตรงทุ่งนู้น
ไปไปช่วยกัน
ช่วยกันช่วยกัน
ไป
แล้ว
ไปเร็วไปเร็ว
แล้ว มา
ไป
มาทางนี้เร็วๆลุงลุงป้าป้ามาทางนี้
เอามา ไหนอะไหนไหน
ไหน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 หมาป่า
ไหนไม่เห็นมีหมาป่าเลยดูสิ
ลาลาลา
โกหกนี่เองไม่เห็นมีหมาป่าเลย
เจ้าเป็นเด็กโกหกนิสัยไม่ดีไปพวกเรากลับบ้านกันเถอะ
ไม่เชื่อหรอกไม่น่ารักเลย
บ๊ายบายสนุกจังเลยสนุกจังเลย
หลอกเราเนาะ
เจ้าแกะวันนี้เราได้แกล้งเขาลุงลุงป้าป้าแล้วอิ่มแล้วใช่ไหมไปไปไปกลับบ้านกันไป ไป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 กลับบ้าน แกะตัวนี้ช้าจังเลย ไป
เออดีมากนะลูกนะเมื่อวานไปเลี้ยงแกะแล้วพาแกะกลับมาครบทุกตัวเลยแล้ววันนี้พาแกะไปเลี้ยงอีกนะ
ได้ครับแม่
และดูแลให้ดีๆด้วยล่ะ
ครับครับครับ
โอ้ยหายแล้วนะ
ครับครับครับ
ไป
ไปไปแกไปไปไปกินหญ้าไป กินให้เอ็มนะ โอ้มีแกะกี่ตัว1 2 3 4มี4ตัว โอ้แกะขาวๆสวยๆกินให้อิ่มๆเนาะ สบายจังเลย กินไปเดี๋ยวข้านอนพักผ่อนก่อน เย็นสบายดีอย่าไปกินไก่ล่ะขี้เกียจไปตามพวกเจ้า กินไปกินไป เสียงอะไรเนี่ยเสียงอะไร ไม่ต้องร้องร้องกันทำไม ไม่ต้องร้อง ร้องทำไม มันร้องอะไรกันนักหนาเนี่ย มาป่ามาออกไป ไปเรียกไปแจ้งตามชาวบ้านดีกว่า ชาวบ้านชาวบ้าน ชาวบ้านลุงกับป้า
อะไรอะไร
โอ้ยอะไรจ้ะ
หมาป่ามากินแกะของผมแล้วไปช่วยหน่อย
ไม่เชื่อหรอกเมื่อวานก็มา
ไม่เชื่อเจ้าหรอก
จริงวันนี้จริงๆวัน
โกหกทีแล้ว
ไม่
ไม่เชื่อ
นี้
ไม่
ไม่
จริง
เชื่อไม่เชื่อ
เชื่อเด็กโกหกไม่เอาไม่
ๆมาช่วย
ไปเถอะ
เชื่อ
หน่อย
ไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อหรอกไปไปไป
ไปกลับบ้านพวกเรากลับบ้านกันแล้วโกหก
ชาวบ้านไม่ช่วยเราอ่ะ ทำไงดี ทำไงดี
กินแกะหมดฝูงแล้ว แต่ก็ยังไม่อิ่มอ่ะจะกินอะไรต่อดีล่ะ เด็กเลี้ยงแกะหายไปไหน นั่นน่ะสิ หาย มันแกะไปไหนไปหาเด็กเลี้ยงแกะดีกว่า เจอแล้วก็จะกินให้หมดเลย
เจ้าแก่ของข้า เจ้าแก่
เออเย็นแล้วป่านนี้จ้ายังไม่เอาแกะมาเลยไปไหนแล้วเนี่ย เอ้า เป็นอะไรจ้อย
หมาป่ากินแกะตายหมดแล้ว
เอาไปทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมถึงมากินแกะไปหมด
หนูไปหลอกชาวบ้านว่า หมาป่ามากินแกะแต่หมาป่าไม่ได้มาจริงๆ และครั้งนี้หมาป่ามาจริง ชาวบ้านก็ไม่ช่วยหนูเลย ชาวบ้านก็เลยปล่อยให้หมาป่ากินแกะหมดเลย
นั่นแหละก็เป็นเพราะว่าไปโกหกเขาก่อนทำไมล่ะพอเกิด เรื่องหมาป่ามากินจริงๆก็ไม่มีใครมาช่วยเป็นยังไงล่ะคะนี้
ไม่มีหนูจะไม่ทำอีกแล้ว
เอ้ยตายแล้วเอาละค่ะเด็กๆผลของการโกหกดีไหมคะไม่ดีถ้าเกิดเรื่องเดือดร้อนมาจริงๆไม่มีใครเชื่อถือเราก็ไม่มีใครมาช่วยเราสุดท้ายเลยต้องแกะต้องโดนหมาป่ากินเกลี้ยงเลยค่ะวันนี้แม่จะทำโทษเจ้า ห้ามเล่นเกมเลยไป1 วัน
แ